ทุกคนทุกคนด้วยนะครับผมมันอยู่ในแบบ Manow piece นะครับผมทุกคนอาจจะไม่เห็นว่าผมมีอะไรเปลี่ยนไป แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวผมก็คือ ถ้าใครไม่รู้ว่าทำไมผมถึงมีอะไรเปลี่ยนไปงั้นเหรอ จงดูซะ ผมจะพิมพ์ว่า God นะครับคุณดู แป้งเข้าไป no เลือด infinite แล้วทำไงดีอ่ะ โอ้ย แล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งที่ผม ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับ แอชมิน กดไป แป้ง ดูในกระเป๋า ปุ๊บ ชึบ โอ้โห หยิบโยโย่มาแบบตึงตึงดึง แล้วก็
ถ้าให้โกงเนี่ย ก็ต้องบินได้ครับ ก็คือ S นี่ Y แป้งเอาลืมเขียน Y เอาไว้เอาไว้ เออ Y ไหนวะ S Y
แป้งเขาให้โอ้โห ดู กูคือพระเจ้าดูดูดูเลยกูพระเจ้าแล้วเนี่ยกูคือพระเจ้าครับตอนนี้ผมคือพระเจ้าแล้วครับผมโอ้ยดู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 บอสนะดูอันนี้คือบอสนะเออเออนี่คือบอสแบบเลือดประมาณสามสิบล้านนะผมจะ one shot ให้ดูนะ เดี๋ยว one shot ดิ one shot เฮ้ย อือ one shot เขาให้ one shot บอสเลยอะกระจอกโอเคมาไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่าอยู่ไหนวะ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 โอ้อยู่ไหนอ๋อ เดี๋ยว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 มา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  มันบินเร็วเกินโอเคปะ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเอ้ยโอ้ ซูม จึบ กดฮึบเรียบร้อยมา เอาทะลุ map เออ ทะลุ map ได้ด้วยเหรอวะ มา หยิบโยรุแอดมินขึ้นมา ทุกคนเห็นบอสตัวใหญ่หน้าตากลัวส้นไหมครับทุกคนทุกคนเห็นไหมครับบอสตัวใหญ่หน้าตากลัวส้น no one shot แบบตึงๆอ่ะโอ้กระจอกว่ะไอ้พวกบัวนี่กระจอกจริงๆอะผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม มันต้องกระจอกขนาดนี้นะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะโอ้ยผมไม่ก็แบบ แบบดูนะ
ทุกคนเห็นไอ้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 ที่มันเขียนว่า เอาอยู่ไหนวะเหี้ยไปหายไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นไปหายวะเอาไปหายเฉยเลยไปไหนวะ ไปหายเลยเหรอ เอาไปหายเอ้า อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กูเลิกบินก่อนดีกว่าบินแล้วรู้สึกว่าแบบมันขับยากขออย่าเลิกบินเลิกบินก็ไม่ได้กูต้อง reset ตัวละครโอเคสุดยอดตบมือ โอเคปะ ก็คือทุกคนแบบลองซูมเข้ามาตรงนี้ลองซูมเข้ามาโอ้ตัง reset ใหม่เลยสัตว์ ทุกคนเห็นแล้วว่าพลังผมนี่มันไร้ขีดจำกัดนะครับผมก็คือผมสามารถเสกดาบทุกดาบออกมาได้ภายในสามวินาทีแล้วผมดูนะนี่กดเอากดไอ้เหี้ยมันไปแล้วมีเกลือไอ้เหี้ยกดไอ้เหี้ยไปเลยป้องดูในกระเป๋า
โอ้ย อ๋อหมดเลยอ่ะ บ้าผมมีสามารถมีดาบได้หมดอ่ะ ดูดูนะดูนะดูนะ เดี๋ยวผมจะเสกกล่องกล่องดาบยูรุแอดมินนะ นี่ ไปเข้าไป ปองเข้าไปอ๋อเป็นไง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 โอ้ดูดิดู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 ดิดูดิดูดิ ดู ดูเป็นไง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 ผมบอกแล้ว ผมเป็นผมเป็นพระเจ้า แล้วผมก็จะ ทำลายแบบนี้ทิ้งซะ